แล้วหนุ่มน้อยวัยเพียง 18 ปีคนนี้จะใช้เสียงของเขาหันเก้าอี้โค้ชมาได้หรือไม่
ผมชื่อกิติภพราชกรมครับ ชื่อเล่นชื่อกอล์ฟฮะ อายุ 18 ปีครับ เอกลักษณ์ของเสียงผมอะฮะ ก็ สายเบาๆครับ ผมชอบร้องเพลง ชิลๆไปทะเลอะไรอย่างเงี้ยครับ อยากเป็นคนที่ถ่ายทอดอารมณ์เพลง ออกมาแล้วคนฟังเข้าถึงอารมณ์เพลงนั้นครับ รักพ่อแม่นะครับ <laughs> จะพยายามให้เต็มที่ครับ ฮะ ความฝันสูงสุดอยากบวชครับ เมื่อถึงจุดหนึ่งแล้วเนี่ย คนเรามันต้อง มีจุดยืนเป็นของตัวเองครับ แล้วผมก็คิดว่าผมก็จะ ละทิ้งทุกอย่างไว้ <laughs> แล้วก็หันหน้าเข้า พระธรรมครับ
ที่แล้วก็แล้วไปไม่ต้องคิดแต่ควงใจ ถึงยังไงจะจริงใจรักเธอ ฉันไม่แคร์ถึงแม้เธอวัน ลองฟังฉันดีกว่า รักนั้นพาให้เธอเคยผิดพลั้งไปแล้วทำไมใครๆต้องคอยซ้ำเติม No no ทิ้งเรื่องเดิม มาเริ่มกันใหม่ เป็นไปได้แน่นอน ฉันขอวอนเรื่องกันก่อนที่แล้วมาขอเธออย่าเอามากลุ้มใจ ไม่สำคัญ เรื่องนั้นมันคือฝันร้าย แม้เธอผิดพลาดไป อย่างไร ไม่แคร์ No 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 ขอเพียงแต่ เธอแก้ตัวใหม่ ทำใจให้สบาย ที่แล้วก็แล้วไปไม่ต้องคิดตัวควงใจถึงยังไงจะจริงใจรักเธอ ที่แล้วก็แล้วไปไม่ต้องคิดตัวควงใจถึงยังไงจะจริงใจรัก
โค้ชก้องจะกดปุ่มหันมาหาคุณกอล์ฟหรือไม่ ช่วงหน้า
แล้วไปไม่ต้องคิดตัวควงใจ ถึงยังไงจะจริงใจรัก เธอ
โอ้ย เหนือความคาดหมายอีกแล้วอ่ะสวัสดีครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
จริงเหรอเมื่อกี้คุณร้องเพลงเมื่อกี้จริงเหรอ
จริงครับ
โอ
ใช่ครับ
้
โอ้
ชื่ออะไรครับ
ชื่อกอบกิติภพราชกรมครับ
ว้าว
ใช้
เป็นนักดนตรีอาชีพ
ไม่ครับเรียนอยู่มัธยมศึกษา
เฮ้อ
ที่ไหนครับ
อ๋อ
ที่วิทยาลัยนาฏศิลป์ครับ
ว้า
กรุงเทพ
ว
ชั้นอะไรครับชั้นอะไรครับ
ม.6 ครับ
คือด้วยการร้องปกติก็ใช้เสียงแบบนี้แหละค่ะ
ใช่ครับ ใช่ครับ
เสียงสูงเหมือนกับกึ่งผู้หญิงกึ่งผู้ชายอยู่ในเสียง
ใช่ครับใช่ครับ
ร้องเพลงอื่นเป็นอย่างนี้เปล่าวะ
เป็นอย่างเงี้ยครับ
แจ๋วแล้ว
ใช่ครับ
เออ
ผมอยากให้พี่สแตมป์โกรธมากเลย
เออ โ
โอ
เรื่องที่ทำมาจาก
้
โอ้
บ้าน
ถลูก
ทำไมไม่กดวะ
เอาพี่กดดันผมใหญ่เลยคราวนี้ ผมก็อยาก
ไม่เป็นไรครับ
สไตล์ที่ร้องปกติก็ร้องเพลงสไตล์แบบนี้แหละคะเป็นโฟล์กเป็นอะไร
ใช่ครับ ร้องอย่างเงี้ยฮะ
น่าสนใจมากเลยนะ
ร้องเพลงสแตมอย่างนี้ให้ฟังหน่อยสิ
ฮะ
เราชอบหน้าเมื่อกี้
สไตล์ยังไงฮะ
ร้องเพลงของพี่สแตมแบบที่ตัวเองอ่ะให้ฟังสักนิดหนึ่งได้ไหมครับ
ได้ครับ ได้ครับ
โอ้
เราชอบน้องคนนี้จังเลย
เออน่ารักดี
อ้าวอ้าวอ้าว
ว้าว
ยังเดินผ่านทุกวัน
โอ้
ที่ที่เราพบกัน เมื่อก่อน ยังจำซ้ำๆได้ทุกตอน
แจ๋วว่ะ
ราวกับมีใครมาหมุน ย้อนเวลา แต่ก็คงจะหมุนย้อนได้แค่ในความคิด ในชีวิตจึงคงมีเจอกันอีกแล้ว ยืนอยู่ตรงที่เดิมแบบไม่มีวี่แววเธอจากไปแล้ว ไม่ย้อนคืนมาหา ได้แต่ฝากความคิดของฉันเอาไว้เพื่อวันไหนเธอผ่านมาเห็นที่เดียวกันนี้เธอจะนึกขึ้นได้ว่า เคยมีคนอยู่ยืนข้างเธอ อยู่ตรงนี้เสมอ ตลอดมาให้เธอสัมผัสความคิดของฉันเอาไว้เพื่อวันไหนเธอผ่านมา ฉันจะฝากเอาไว้อยู่กับพื้นดินและท้องฟ้า มันเป็นความคิดที่กระซิบว่า ฉันยังรักเธอ
ถึงแม้โค้ชจะไม่กดเลือกแต่น้องกอล์ฟก็ลงจากเวที Blind Audition ด้วยรอยยิ้ม ทิ้งความเสียดายสุดๆ ไว้กับโค้ชทุกคน
เจ๋งว่ะเมื่อกี้น่ารักมากมีเสน่ห์มาก
แล้วคล้ายๆไอเนี่ยของเธออะ
หน้ามีตาหลังอะไรเงี้ย
การเลย